คุณชูชาตินะครับคุณชูชาติพะยาธิแม่นขี้กะตึกบ่ครับ
<laughs>
<laughs>
โอ้ขี่กระตือ
เอ๊ะ
พูดได้ใช้คำได้เห็นภาพเลยนะครับ
พยาธิ พะยาธินี่ภาษากลางนี่หรือเปล่าครับใช่ไหมครับ
พะยาธินี่ก็เป็นภาษาอีสานด้วยครับ
อืม
โดยภาพรวมพะยาธิแปลว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยครับ
อ๋อ
เป็นพยาธิครับเป็นพยาธิร่วมๆกับ
เป็น อ๋อพยาธิหมายถึงเจ็บไข้ได้ป่วยเหรอครับ
เจ็บไข้ได้ป่วยนี่แหละครับเป็นพยาธินะครับทางลาวก็ใช้คำเดียวกันนะครับเป็นพยาธิ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นพยาธิที่มีทอทงสระอินะครับ
อืม
แล้วก็การันนะครับ
อืมพยาธิ
แปลว่าตัวพยาธินะ
อืมครับแล้ว
ขี้กระตือนี่ก็น่าสนใจนะอาจารย์สุชัย
<chuckles> ครับ อ้าวมันคือ
<laughs> ขี้กระตือ
คือหยังล่ะครับอาจารย์
พยาธิตัวแบนครับ
ขี้กะตืก
แมนครับ
โอ้แล้ว
โดยส่วนใหญ่จะหมายถึงพยาธิตัวแบนซึ่งเป็นยาวๆเลยนะครับสมัยเด็กเราจะเห็นนะครับนะ
อืม อืม
สมัยก่อนนี่เราไม่มียาฆ่าพยาธิ
อืม
เรามีแต่ยาถ่ายพยาธิถ่ายแล้วมันก็จะเห็นตัวนะครับนะส่วนใหญ่จะใช้
ครับ
หมายถึง พยาธิตัวประมาณนั้นซึ่งเขาจะเห็นบ่อยๆนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางพื้นถิ่นอาจจะหมายถึงพยาธิตัวกลมหรืออะไรด้วยก็ได้นะครับนะฮะแต่สิ่งที่เขาเห็นส่วนใหญ่จะเป็นตัวแบนนะฮะขี่กระตือ
อื ม
ครับ
แล้วจากคำถามนี่พยาธิแม่นขี้กะตืกบ่ครับนี่เราจะตอบยังไงดีครับอาจารย์ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้โดยรวมถ้าบอกว่าเป็นพยาธิเขียนแบบนี้น่าจะหมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยครับป่วยครับป่วยเป็นพยาธินะฮะ
ก็คนละ คนละอย่างคนละ เจ็บ
ใช่ครับ
เพราะว่าป่วยอาจจะไม่ได้เป็นเพราะขี้กะตืกก็ได้อาจจะเป็นเพราะอย่าง
ก็ได้ <laughs> ก็ได้ครับ
นะ เอ
ใช่ใช่
อ
ฮะ
เอาคำต่อไปนะครับ